บัฟรัวๆครับ อืออุ้ยแม่ทัพมันสวนครับผมฮะเรียบร้อยครับผมมา สวัสดีครับผม วันนี้ครับผมมาเราจะมาเล่นหนึ่งในสุดยอดเกมสงครามบนมือถือนะครับผมมาที่เรียกได้ว่าโด่งดังถล่มทลายนะครับผมนั่นก็คือเกม Rise of Kingdom นะครับผมมาซึ่งตอนนี้ครับผมมาเกม Rise of Kingdom นะครับผมมาเขามีอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยครับผมเพราะว่าเขาไป collab กับเกมเกมหนึ่งมาครับผมนั่นก็คือ Dynasty Warrior ครับผมฮะหรือเกมสามก๊กนั่นเองนะฮะซึ่งตัวละครจากเกมสามก๊กที่จะมาอยู่ในเกม Rise of Kingdom นะครับผมนั่นก็คือลิโป้กับเตียวเซียนนั่นเองนะครับผมมาโอ้โหเป็นแม่ทัพมาใหม่แกะกล่องเลยนะฮะและที่สำคัญครับผมมาโอกาสที่เพื่อนๆจะได้เล่นตัวละครตัวนี้นะครับมีแค่สองเดือนเท่านั้นครับผมมาเรียกได้ว่า rare สุดๆโคตร rare นะครับผมมามางั้นเดี๋ยวผมจะมาแนะนำฮีโร่ทั้งสองตัวนี้กันครับว่ามันเจ๋งยังไงนะฮะสำหรับเตียวเซียนนะครับผมมาเราสามารถรับเตียวเซียนในกิจกรรมรายวันได้ครับผมนั่นก็คือกิจกรรม Light Up นั่นเองนะครับผมแต่ในส่วนของลิโป้เนี่ยจะต้องเทพครูกันนิดนึงนะครับผมถึงจะได้มันมาครับ <laughs> ต้องจ่ายครับผมฮะแต่แน่นอนครับลิโป้ก็เป็นลิโป้อยู่ดีครับผมคือถ้าใครรู้จักลิโป้จะรู้ว่าลิโป้เป็นหนึ่งในแม่ทัพในสามก๊กที่โคตรเก่งเลยนะครับผมสร้างตำนานอันยิ่งใหญ่และแต่กวนอูกับเตียวหุยไปลุมเขาเนี่ยยังแบบยังเกือบสู้ลิโป้ไม่ได้นะครับผมลิโป้เป็นแม่ทัพที่แบบโคตรเก่งเก่งโคตรๆนะครับผมฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเตียวเซียนกับลิโป้เนี่ยเป็นขุนพลประเภทไหนนะฮะนี่เลยครับผมมาในภาพเลยนะฮะจะเห็นทัพของเตียวเซียนกับลิโป้นะครับผมเขาโจมตีดุเดือดอย่างนี้เลยนะครับผมฮะอ่าโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นอัปเดตใหม่ของสองแม่ทัพที่โคตรเฟี้ยวนะครับผมมาผมแบบผมว่าผมต้องจัดลิโป้แล้วละจริงๆ โอเค แล้วในส่วนของเกม Rise of Kingdom นะครับ นอกจากมีอัปเดตล่าสุดที่แรงมากๆ อันนี้นะครับผมมายังมีอย่างอื่นอีกด้วยนะครับผมมามาเกม Rise of Kingdom มีอะไรกันบ้างมาดูกันฮะสำหรับเกม Rise of Kingdom นะครับผมมา map ของเกมนี้นะครับผมมาเรียกได้ว่าเป็น map แบบไร้รอยต่อนะครับผมมาใช่ครับผมมาคือแบบว่าถ้าเกิดคุณกดซูมออกซูมเข้าอย่างนี้นะครับผมก็จะเห็น map อันกว้างใหญ่ตามภาพนี้เลยนะครับผมสามารถเลือกอารยธรรมได้นะครับผมมาซึ่งมีให้เลือกเยอะเลยนะครับผมแล้วก็นี่ครับผมการเคลื่อนไหวของกองกำลังแบบไม่จำกัดนะครับผมมาสามารถออกคำสั่งใหม่ให้กับกองทัพและเข้าร่วมการรบได้ตลอดเวลานะครับผมมาเรียกได้ว่าเป็นเกมสงครามแบบ real time นั่นเองนะครับผมแล้วก็เกม Rise of Kingdom ครับผมการันตีความเจ๋งนะครับผมนั่นก็คือเขาติด top three เกมที่มียอดดาวน์โหลดสูงที่สุดใน App Store นะครับผมฮะซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีผมกับเพื่อนๆผมนี่แหละที่แบบผมไปป้ายยามาให้มาเล่นเป็นเพื่อนผมนะฮะ แต่มันเป็นเกมสงครามที่สนุกจริงๆนะอยากให้ลองสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมมาจะสามารถเลือกอารยธรรมได้นะครับผมมาอย่างเช่นโรมเยอรมันอังกฤษฝรั่งเศสสเปนนะฮะจีนญี่ปุ่นเกาหลี อาระเบีย จักรวรรดิออตโตมันนะครับผมและไบเซนเทียมครับผมฮะซึ่งอารยธรรมที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับผมก็คือญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมฮะโอเคและนี่คือภาพในเกมนะครับผมฮะนี่คือเมืองของผมเองนะครับผมฮะเป็นเมืองน้อยๆของผมนะครับผมสำหรับเมืองนะครับผมถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมฮะเขาจะอัปเกรดไปแต่ละยุคต่างๆนะครับผมโดยเริ่มจากยุคหินครับผมฮะแล้วก็โตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเป็นยุคเหล็กเป็นยุคอะไรกันก็ว่าไปแล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับผมมาซึ่งเราต้องเล่นเรื่อยๆนะครับผมเลือกอารยธรรมญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าผมชอบแม่ทัพของเขาครับนั่นก็คือแม่ทัพนี่เลยครับผมฮะนี่คุซุโนกิมาซาชิเกะนะครับผมมาเป็นแม่ทัพของญี่ปุ่นนะครับผมมาซึ่งแม่ทัพแต่ละตัวในเกมนี้นะครับผมจะมี skill ที่แตกต่างกันนะครับผมอย่างเช่นแม่ทัพของผมวันนี้ครับผมเขาจะมีเขียนเอาไว้ว่าขณะในการใช้พลยิงนะครับผมมาถ้าเกิดมีแบบพลธนูอยู่ในทัพเขาเนี่ยก็จะแบบว่ามีประสิทธิภาพสูงนะครับผมมาแล้วก็ประจำการก็คือแบบเขาเป็นแม่ทัพที่เก่งเรื่องป้องกันเมืองนะครับผมมาแล้วก็มีทักษะก็คือว่าเขามี skill ในการโจมตีทัพศัตรูนะครับผมมาผมใช้คนนี้เป็นหลักอยู่นะตอนนี้นะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะไปเติมซื้อลิโป้มาครับผม แต่ตัวเกมเล่นไม่ยากครับผมมันจะมี quest กดตรงนี้ครับผมซึ่งเราก็แค่ทำไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็เดี๋ยวเมืองของเรามันก็โตไปเรื่อยๆเองครับไม่ยากเลยฮะอ่าเนี่ยเขาบอกว่าให้เราอัปเกรด shop สงครามไปเลเวลสามเงี้ยมันจะมี quest ให้ทำแล้วก็ได้ของเรื่อยๆเลยครับผมเราก็รอสี่นาทีนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะครับเกมนี้เป็นเกมแบบ real time นะครับผมมันเลยต้องใช้เวลาในการสร้างเมืองนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราไม่อยากรอครับเรามีในตัวเกมเนี่ยเขาจะมีของแบบว่าเอาไว้ข้ามเวลาอยู่แล้วเนี่ยอ่าอย่างเช่นเนี่ยมันใช้เวลาสี่นาทีใช่ไหมแต่ผมไม่อยากรอครับผมใช้อันนี้เลยเร่งความเร็วการก่อสร้างห้านาทีปึ้งผมใช้เลยจบเสร็จเลยเห็นไหมฮะเยี่ยม very good ภาพในเมืองนะครับผมผมว่าน่ารักเลยแหละสวยเลยแหละอ่านะครับผมมาซึ่งเราสามารถจะแบบตกแต่งเมืองเราได้นะว่าเราแบบเราอยากย้ายอะไรไปตรงไหนวางตรงไหนเราแต่งให้สวยเลยนะครับผมมาซึ่งของผมนี่ขอบอกเลยว่ามั่วโคตรๆครับ ผมแบบว่าเน้นการใช้งานสวยงามเดี๋ยวค่อยมาแต่งนะครับผมฮะแล้วก็นี่ครับผมมาตรงนี้นะครับเป็นโรงเตี๊ยมครับผมฮะนี่นะครับผมร้านเหล้านี่นะฮะไอ้เจ้านี่นะครับผมฮะถ้าเกิดเรามาคอยเปิดหีบกับเขาเนี่ยเขาจะสุ่มแบบเป็นพวกของ item ที่มีแจกตลอดเลยนะครับเกมนี้แจกโคตรเยอะครับผมบอกเลยแจกแบบแจกเยอะมากๆนะครับผมเพื่อให้เราเล่นได้ง่ายๆนะครับผมฮะอย่างเช่นอันซ้ายนี่นะครับผมฮะเป็นชิ้นส่วนครับผมซึ่งถ้าเกิดเราเก็บชิ้นส่วนของแม่ทัพแต่ละตัวได้ครบเนี่ยเราก็จะไปแลกแม่ทัพมาใช้ในเมืองเราได้นะครับผมฮะโอเคทหารผมกำลังง่วงครับผมอะเราจะไปเอ็กซ์ไซส์กันหน่อยนะครับผมอะเราจะลองไปตีพวกคนเถื่อนแถวๆเมืองเราครับผมอะมาดูตอนยกทัพกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะอ่านี่ครับผมเราเจอแก๊งคนเถื่อนแล้วครับอยู่ตรงนี้นะครับผมอะซึ่งถ้าเกิดเราไปโจมตีมันเนี่ยเราก็จะได้ของตามนี้เลยครับผมอะรางวัลที่ได้รับนี่นะครับผมอะไปผมส่งแม่ทัพญี่ปุ่นผมไปโจมตีฮึบเวลาเราโจมตีหนึ่งครั้งเนี่ยเราสามารถเลือกแม่ทัพได้นะครับผมว่าเราจะใช้แม่ทัพคนไหนในการโจมตีนะครับผมอ่ะผมเลือกคนนี้เลยครับแล้วก็สามารถเลือกได้ครับผมว่าเราจะว่าที่เรายกทัพไปเนี่ยเราจะเอาทหารอะไรไปบ้างนะฮะอ่าเนี่ยผมเอานักรบไปทหารม้าพลเหวี่ยงหินนะครับผมเครื่องยาชุงไม่ต้องก็ได้แค่นี้เหลือเฟือครับผมแล้วแค่นี้เราก็กดโจมตีได้เลยครับไปนี่ไปแล้วครับผมหลบอยู่ในป่าหลบอยู่ในป่าหลบทำไมหลบในป่าก็ไม่รอดหรอกมาแล้ว อื้อเคลี้ยงไปฟาดมันฟาดฟันมันฆ่ามันเรียบร้อย จิบจิบครับผมมาสบายสบายอ่ะชนะกับเมืองมาสบายใจนะครับผมเออจะไปไหนเรากดผิดกดผิดอ่าแล้วก็พอเราไปรบมานะครับผมทหารเราอาจจะบาดเจ็บนะครับผมเราก็แบบมารักษาเขาได้ครับผมนี่แค่นี้เองทหารเราก็กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับผมนะถ้าถามว่า map เกมนี้ใหญ่ขนาดไหนนะครับขอบอกเลยว่า map ใหญ่โคตรๆครับผมฮะเดี๋ยวผมลองซูมออกให้ดูนะครับผมฮะเนี่ยบืด โอ้โห นี่แค่แบบโซนที่ผมอยู่ที่ผมเห็นนะครับผมฮะนี่ไอ้ขาวๆที่เห็นนี่คือแบบโซนที่ผมยังไม่ได้ไปสำรวจนะครับผมฮะโอ้โหเรียกได้ว่า map ใหญ่โคตรๆใหญ่แบบใหญ่ลืมโลกเลยครับผมฮะเนี่ยโอ้โหแปลว่ายังมีพื้นที่ให้ผมแบบไปผจญภัยหรือมีเมืองอื่นๆที่ผมยังไม่รู้จักอีกเยอะเลยนะครับผม map ใหญ่มากนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าผมอยากจะเปิด map นะครับผมผมก็สามารถกดสำรวจได้ครับผมใช้ม้าเร็วครับผมไปสำรวจอ่าไป อ่าไปสำรวจเพิ่มครับผมเราก็จะเห็น map มากขึ้นนะครับผมนี่ผมส่งมาเร็วผมไปสำรวจแล้วนี่เลยไปแล้วซิกเกอร์ไปเลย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 อ่าถึงยังอ่านี่ครับผมเปิด map ใหม่แล้วนี่เลยทำให้ผมเห็นเมืองคนอื่นเขาอ๋อตรงนี้มีเมืองที่ผมตีได้ด้วยเดี๋ยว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 แน่นอนครับเกมเนี่ยสงครามความสนุกของมันคืออะไรครับ ทำสงครามครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะลองไปตีบ้านคนอื่นกันดูครับผมฮะว่าเป็นยังไงนะครับผมจะลองตีให้เพื่อนๆดูนะฮะ โอเคผมอันนี้เป็นอีกเมืองหนึ่งของผมนะครับผมมาที่อยู่เซิร์ฟเวอร์ใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมฮะและที่เซิร์ฟนี้นะครับผมมาผมได้ตั้งสมาพันธ์ของผมเป็นที่เรียบร้อยครับผมนี่สมาพันธ์เซกแล้วก็จะเห็นรอบๆเมืองผมนะครับผมก็จะมีคนของสมาพันธ์ผมเนี่ยเขาอยู่รอบๆเลยนะครับผมเรียกว่าอยู่กันเป็น area เดียวกันเลยนะครับผมมาโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปลองตีบ้านคนอื่นกันดูครับผมฮะว่ามันเป็นยังไงนะครับผมฮะอันดับแรกเราหาเหยื่อกันครับอันนี้ตีไม่ได้นะครับผมอยู่ใกล้แต่ตีไม่ได้เพราะว่าเขามี barrier กั้นนะครับผมฮะ อู้มีอันนี้ครับผมอะอยู่ด้านล่างสันโดษอย่างนี้น่าสนใจครับผมว่าเอาอันนี้ละกันนะ <laughs> โอเคงั้นอันดับแรกครับผมอะวิธีการที่เราจะไปตีเขานะครับผมก็คือเราต้องกดระดมทัพก่อนครับผมฮะนี่เดี๋ยวผมจะเริ่มกดระดมทัพเลยนะฮะนี่ครับแล้วก็กดระดมทัพครับปึ้ง ระดมภายในห้านาทีนี้อ่านี่ครับผมฮะผมเรียกระดมทัพแล้วนะครับผมมาซึ่งคนในสมาพันธ์ผมทุกคนครับเขาก็จะเห็นนะครับผมว่าผมแบบเรียกระดมทัพอะไรอย่างงี้แล้วก็เดี๋ยวทุกคนเนี่ยเขาก็จะต้องมาจอยผมนะครับผมมาเพื่อเพื่อรวมทัพกันนะครับผมอ่านี่นะครับผมอ่านี่เพื่อนผมสองคนนี้มาจอยแล้วครับผมอ่ะเดี๋ยวเขาจะส่งกองทัพเขาเดินทางมาที่ผมครับผมอ่ะนี่มาแล้วนี่เขาส่งกองทัพมาแล้วอ่าเข้ามาในปราสาทของผมแล้วครับผมอ่ะแล้วก็เดี๋ยวพอครบตามเวลาที่กำหนดปุ๊บผมก็จะเป็นแม่ทัพที่ยกทัพไปบุกบ้านหลังเมื่อกี้ครับผมฮะ ไปแล้วครับผมยกทัพไปแล้วครับนี่กองทัพอันเกรียงไกรของผมอ่าไปแล้วไปแล้ว
Hoc bellum
มาแล้วนี่ฮะกองกำลังร่วมอันนี้นะครับผมมีทหารทั้งหมด
perficendum est.
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นายนะครับผมมาเอาเว้ยผมว่าเราไหวครับผมอะเรารวมกันไปตีเขาครับผมอะไหวแหละมาเสียงเพลงมันตื่นเต้นอะไรเบอร์นั้นนะ มาแล้วฮะโอ้โหเอาเว้ยเอาเว้ยมาแล้วถึงแล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับผม จะไหวไหม ถึงแล้วครับตีมัน ลุย เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย ไหวว่ะ ไหวไหวไหว ได้อยู่ บัฟรัวๆครับ อืออุ้ย แม่ทัพมันสวนครับผมฮะเรียบร้อยครับผมอ่ะโอ้เราเราไปตีบ้านเขาไฟไหม้ทหารเขาตายหมดเมืองครับผม <laughs> แน่นอนครับเพราะว่าเราเล่นเกมสงครามนะครับผมต้องทำสงครามครับไม่งั้นไม่มัน โอ้สะใจแท้ครับผมฮะโอเคแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเล่นเกมนี้นะครับผมไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับตอนนี้นะครับผมที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับผมฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปครับผมตอนนี้มีอัปเดตแม่ทัพสุดเจ๋งมาใหม่นะครับลิโป้กับเตียวเซียนนะครับผมฮะรีบดาวน์โหลดมาจอยสมาพันธ์กับผมแล้วไปตีเมืองคนอื่นกันครับผมฮะโอเคงั้นผมขอตัวไปปั้นเมืองต่อก่อนนะครับผมฮะแล้วอย่าลืมมาจอยสมาพันธ์ผมกันนะครับผมฮะไว้เจอกันบาย